แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ของที่ถูกยืมไปจะได้คืนไหม ใครยืมอะไรไปนะคะ ช่วงนี้เหมือนจะเป็นการให้เปล่า เป็นอะไรที่ช่วงเวลาของ การปล่อยวางจะต้องบังเกิดแล้วนะคะ มันอาจจะนานมากแล้วนะ แต่จังหวะนี้มันเป็นพิษร้ายในใจของคุณค่ะ ยิ่งเขายืมอะไรไปแล้วคุณมานั่งคิดจับจด มันยิ่งทำให้คุณขาดอิสรภาพในการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าคุณสามารถสร้างใหม่ได้ และก้าวเดินต่อไปในเส้นทางของคุณได้เลย setting นะคะ ชีวิตของคุณรูปแบบที่คุณปรารถนา อย่ามาวนอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ ของที่หายไปแล้วถือซะว่าให้ทานค่ะ ให้จิตใจของคุณได้สงบสุขและมีความสุขมีพลังงานที่จะไปสร้างสรรค์สิ่งใหม่ อย่าจมปลักกับของที่ถูกยืมไป แล้วเหมือนว่าจะหาหนทางของการกลับคืนไม่ได้นะคะ เพราะงั้นปล่อยเบอร์ไป ปล่อยเป็นบุญเป็นกุศล และกลับมาฮีลลิ่งใจของคุณให้มีพลังในการสร้างใหม่ค่ะ